สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Dara Entertain ค่ะ วันนี้มีภาพสวยๆของแม่แอฟกับน้องปีใหม่น่ารักน่ารักมาฝากเพื่อนๆกันนะคะ